คืนวันที่ 14 ธันวาคม ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้สื่อข่าว รายงานว่าจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันมาตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 2567 ได้เกิดเหตุมีก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่บนไหล่ เขาได้สไลด์ลงทับเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มขวางถนนสายบ้านต้า หาดท้องนายปานบริเวณวงเวียน รูปปั้นกวางตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงันส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง และถนนถูกปิดสัญจรไปมาไม่ได้ ต่อมานายไตรรงค์ใจกว้างนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใต้ รวมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเกาะพะงัน ได้นำเจ้าหน้าที่เทศบาลเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า พร้อมรถตักดินรถซ่อมบำรุงการไฟฟ้า เข้าดำเนินการรื้อถอน และเก็บกู้เสาไฟฟ้า เพื่อเร่งเปิดทางสัญจรท่ามกลางสายฝนที่ยังตกลงมาต่อเนื่อง สาเหตุคาดว่าเกิดภาวะดินอุ้มน้ำไม่ไหว และพื้นดินอ่อนตัวทำให้ก้อนหินใหญ่สไลด์ลงมา คาดว่ากระแสไฟฟ้าบ้านท้องนายปานจะสามารถใช้ได้ในวันพรุ่งนี้ 15 ธันวาคม 67 และชมรมผู้ประกอบการหาดริ้นได้ประกาศยืนยัน จะจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้ที่หาดริ้นตำบลบ้านใต้ ในคืนวันที่ 15 ธันวาคม 2567 ตามเดิมไม่เปลี่ยนแปลง